ไป ไปเที่ยวนิวยอร์กแบบ ชะโงกดูกันว่าจะเป็นยังไง เปิดไฟกัน แล้วก็เตรียมหมอนกับผ้าไปเผื่อด้วย แล้วก็พับเบาะข้างหลังไว้เผื่อเราง่วง แล้วก็จะจอดแวะนอนข้างทางระหว่างทางไป เพราะว่าเราต้องออกตอนกลางคืน เพราะพรุ่งนี้เรามีธุระที่ต้องทำ นี่ฮะ อันนี้เวลา สิบเอ็ด สิบเจ็ด เป็นชุดแต่งที่เราสั่งมาใส่เจ้าสมคิดของเรา นี้เป็นตัวการ์ดประตูกันรอย ตรงนี้จะเป็นตัว Ambo สีดำก็คือตัวที่มันเป็นโครมสัญลักษณ์ต่างๆ เราจะเปลี่ยนจากสีโครเมียมหรือสีโครมเป็นสีดำ ดำด้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ พอแกะกล่องออกมาก็จะมีประมาณนี้ จากของเดิมที่มันเป็นสีโครมก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำด้านอย่างนี้เลยครับ ไม่รู้เห็นชัดไหมแต่ยังไม่ได้แกะออกจากพลาสติก เดี๋ยววางเอาออกมาวางเรียงไว้ให้ดูก่อนหลักๆในกล่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้ หนึ่ง สอง แต่ เอ่อ ชื่อรุ่น สอง อัน แล้วก็ โฟร์รันเนอร์ หนึ่ง อัน แล้วก็สอง สองเส้นตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในกล่องก็จะแถมอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นใบเสร็จ นึกว่าแถมอะไร นึกว่าเป็นวิธีการติด ไม่เป็นไร วิธีการเขามีไว้ให้ใน YouTube แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดู แล้วก็ผมก็สั่งอันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ตาสามสีเหรอ ของ Toyota มันคิด เราคิดว่ามันน่าจะตัดกันดีกับ อ่า กระจังหน้า เราก็เลยสั่งมานี่ลองดู มาดูกันว่าพอเปลี่ยนจากสีโครมเป็นสีดำแล้ว รถน้องสมคิดเราจะดูดุดันขึ้นหรือเปล่า ก็เสร็จลงไปแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมที่มาเปลี่ยนจากตัวโครเมียม เป็นสีดำด้าน แล้วก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นมาให้มันตัดสีข้างหน้า เป็นตาสัญลักษณ์สามสีของ โตโยต้า นี่ให้ดูรอบคันนะครับ หลังจากทำออกมาแล้วเป็นยังไง ส่วนตัวผมว่าสวยขึ้นนะ เพราะปกติก่อนหน้านี้ตัวเนี้ยมันก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วทีนี้พอตรงนี้กับตรงนี้ก็เป็น silver เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นกลืนกันไปหมด พอตรงนี้เป็นสีดำ ตรงนี้เป็นสีดำ พอเพิ่มเป็นสีดำขึ้นมา มันก็ทำให้ รถดูมีมิติมีอะไรมากขึ้น ส่วน ไม่รู้ว่าเห็นไหมเป็นขอบ อันนี้คือที่เราแปะเข้าไปเมื่อกี้เป็น protection film หรือก็คือตัว กัน ประตูเป็นรอยตรงนี้นะครับ คิดว่ายังไงทุกคน ก็ดูโอเคนะเราว่า เพราะเผื่อแบบเวลาเพื่อนหรือมีใครขึ้นรถเราก็จะได้ไม่ต้องเป็นรอย แล้วอย่างอันนี้ ที่มากับรถมาจากโรงงานไม่รู้เห็นไหม มันจะมีแปะมาให้เหมือนกัน ชายข้างล่างตรงนี้ ไปตลอดแนวประตู เพราะว่า ด้วยความที่รถรุ่นนี้มันเป็น ที อาร์ ดี Off-Road Premium ก็คือคำว่า Off-Road อะเนาะ คนที่นี่เขาชอบเอาไปลุยไปอะไรกัน แล้วเวลาเปิดประตูมันก็จะชนขอบหินขอบอะไรอะ โตโยต้าก็เลยแปะมาให้จากโรงงานเลยข้างล่างเนี่ยทั้งแถบ เห็นไหมครับ มาถึงขึ้นถึงประมาณตรงนี้ อันนี้คือเป็น protection frame เหมือนกัน แต่ว่าที่เราซื้อมาใส่ใหม่ก็คือตรงขอบประตู นี่ ทั้งสี่อันเลย ตรงนี้ ที่ไม่ได้มีมาให้จากโรงงานอะไรอีกล่ะ อ๋อ เออ แล้วก็ข้างหลัง ตรงนี้ก่อนหน้านี้มันก็เป็นโครเมียมนะสัญลักษณ์ โตโยต้า แล้วก็คำว่า โฟร์รันเนอร์ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นสีดำด้าน เพิ่ม ให้มันดูเท่มากขึ้น ดุดันมากขึ้น ส่วนตัวเราชอบนะ ข้างนี้ก็เป็นเหมือนกับข้างนั้นก็คือมีสีดำขึ้นมาตัดกับตรงนี้ คือทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งแปะเสร็จไป แล้วก็เหมือนกับฝั่งที่ผ่านมาผ่านฝั่งเมื่อกี้ก็จะมี ยาวไปตลอดทั้งแถบเลยข้างล่างประตูตรงนี้ อ่า ประมาณนั้น นี่ฮะ อันนี้เวลา สิบเอ็ด สิบเจ็ด ไม่ใช่ สิบเอ็ด โมงนะทุกคนเป็น สิบเอ็ด พี เอ็ม ก็คือ ห้าทุ่มสิบเจ็ด นาทีเราจะออกบ้านกัน
Starting route to th- Head southwest on James Drive, then turn left onto Timothy Place.
ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วนะทุกคน เห็นไหม สิบเอ็ด ห้าสิบ ห้าทุ่มห้าสิบแล้ว รถยังเยอะอยู่เลยอ่ะ โห ไปไหนกันครับเนี่ย ทริปนี้จะเป็นทริปแรกนะที่เราได้ขับรถไกลขนาดนี้ พอดีจะได้ลองหลายๆระบบนะครับ อันดับแรกมาลอง Radar Cruise Control กันดูว่าจะเป็นยังไง ตั้งสปีดไปสักประมาณ หกสิบเจ็ด ความเร็วจะแปรผันตามรถคันข้างหน้านะทุกคน พอรถคันข้างหน้าหลบออกไปปุ๊บ ความเร็วมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาที่เราตั้งไว้เมื่อกี้คือ หกสิบเจ็ด แต่พอถ้ามันเรดาร์มันจับได้ว่ามันมีรถคันข้างหน้าที่วิ่งช้ากว่าเรา ความเร็วมันก็จะลดลงมาเหลือตามคันข้างหน้า แล้วถ้าคันข้างหน้าเบรกรถ เราก็จะเบรกให้ อันนี้คือระบบ Radar Cruise Control ซึ่งเหมาะสมนะ เราว่าสำหรับที่อเมริกา เพราะว่าอะไร ที่อเมริกาแต่ละที่มันห่างกันมากเลยทุกคน อย่างระยะทางแบบวิ่งยาวๆแบบกด Cruise Control ไปก็คือเราสามารถพักเท้าได้เลยอะ เห็นนะ คันหน้าเบรกแล้ว รถเราลดลงมาความเร็วเหลือ หกสิบ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ ตามความเร็วคันข้างหน้า นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะ ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว แต่ถ้าดูตามแมปเราอีกประมาณ สามชั่วโมงสี่สิบกว่านาทีอ่ะ เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราที่นิวยอร์ก ก็คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ speed limit ห้าสิบ แต่ความจริงว่าขับ ห้าสิบ ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันถนนมันแคบแล้วเปิดให้ใช้แค่เลนเดียวเอง เราวิ่งเต็มที่ก็ สี่สิบ อ่ะ ก็เรากำลังจะลงใต้ทะเลกันแล้ว นี่พาสมคิดไปดำน้ำเข้ามาแล้ว ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนอุโมงค์ทั่วไปแหละ ข้างในอะนะ อ่ามันเป็น นี่ถ้าเราดูใน map อ่ะ คือเราวิ่งผ่านใต้ทะเลเลยนะเนี่ย บนเป็นน้ำนะ นี่เป็นอุโมงค์ลอดผ่านใต้ทะเลของรัฐแมริแลนด์ ด้วยความที่ภูมิศาสตร์ของรัฐแมริแลนด์อ่ะมันอยู่ติดทะเลแล้วแบบมันเป็นแหลมเป็นอะไรยื่นออกไปเยอะแยะเต็มไปหมด มันก็เลยต้องมีแบบสะพานข้ามทะเลหรือเป็นแบบอุโมงค์อะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบทำคิดค้นขึ้นมาเพื่อจะให้ระบบสาธารณูปโภคและการขนส่งมันสะดวกเพื่อแบบเข้าไปถึงได้ทุกที่ และข่าวที่มันดัง ๆ ไปเมื่อกี้นะที่มันมีเรือขนสินค้าไปชนสะพานก็คือที่รัฐนี้เหมือนกันนะทุกคนที่แบบแมริแลนด์อะรถเยอะมากขนาดตอนนี้แบบเที่ยงคืนสิบหกนาทีแล้วนะเนี่ย นี่แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆวิ่งไป นี่ เห็น
Keep left.
ป้ายนิวยอร์กแล้ว ตอนนี้เราวิ่งมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดไมล์แล้ว เราอยู่ในเขตของรัฐเดลาแวร์ เขาบอกว่าเป็น first state ของอเมริกา ก็คือเป็นรัฐแรกที่ก่อตั้งเป็น state หลังจากที่ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ independence อะเรียกว่าอะไรวะ อิสรภาพจากอังกฤษ ก่อนหน้านี้อเมริกาตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ แล้วพอเขาได้อิสรภาพมาก็คือก่อตั้งเป็นประเทศสหรัฐ สหก็คือหลายหลายหลายรัฐรวมกัน แล้วก็ที่นี่เดลาแวร์เป็นรัฐแรกที่เขาก่อตั้ง แล้วก็ประธานาธิบดีบ้านของโจไบเดนอยู่ที่นี่นะทุกคน นี่เราเราข้ามสะพาน อีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งเราก็ถึงแล้ว นี่พอเราข้ามสะพานจากเดลาแวร์มาเมื่อกี้แล้ว แล้วตอนนี้เราเข้าถึงรัฐนิวเจอร์ซีย์แล้ว นี่เข้าเขตรัฐนิวเจอร์ซีย์แต่ว่าเราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะข้ามจากนิวเจอร์ซีย์ไปที่นิวยอร์กเพราะว่านิวยอร์กอยู่ติดกับนิวเจอร์ซีย์ก็เราติดตามกันครับ จะเป็นยังไง ถนนนิวเจอร์ซีย์ก็คือตรงยาวมาก แบบขับมาอย่างนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วอะถนนแบบตรงอย่างเดียวเลย โอเคจนเดี๋ยวเราจอดแวะเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟก่อน เราเริ่มง่วงละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
Proceed to the route.
ตีสามสิบเอ็ดนาทีนะ เดี๋ยวเราไปจอดพักรถ พักยางสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรา
In a quarter of a mile, turn left.
ลงไป ซื้อกาแฟ ที่ตรงนี้แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำด้วย แล้วก็เข้าเขตนิวยอร์กแล้วทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ มันจะเป็นฝั่งไปอ่าสนามบิน เจ เอฟ เค ไปจอห์น เอฟ เคนเนดี มันไม่ได้ไปเข้าที่ไปแถวแมนฮัตตันหรือว่า downtown ที่มันจะมีไฟแสงสีเสียงอะไร อันนี้น่าจะพาเรามาเส้นเลี่ยงที่มันไม่ค่อยมีรถมีคนรถไม่ติดมากนะ แต่ก็ เราเข้าเขตนิวยอร์กแล้ว แต่ว่าระยะทางก็ยังอีกยาวไกล ห้าสิบเอ็ด ไมล์ ที่เรายังต้องขับต่อไป ไปกัน ฝั่งซ้ายมือนี่คือ นิวยอร์กซิตี้นะทุกคนดูไฟดิ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มันสะท้อนแสงอะ สะท้อนแสงกระจกอะ แต่นี่แหละคือมหานครนิวยอร์ก ก็คือ มืดมากประมาณแปดนาที
Continue straight on, then you
เป็นการขับรถที่ยาวนานมาก นี่เราอยู่นิวยอร์กจริงๆปะเนี่ย แต่ก็ว่าไม่ได้ว่ามันเพิ่งตีสี่ยี่สิบเอง เขาน่าจะนอนกันทุกคนแล้ว แต่แบบเงียบมากไม่เคย ไม่เคยรู้เลยว่านิวยอร์กมีอะไรอย่างนี้ด้วย ปกติในภาพในความคิดเรานิวยอร์ก มหานครนิวยอร์กจะเป็นต้องเป็นแบบวุ่นวายวุ่นวาย อันนี้มันเป็นแบบหมู่บ้านคนเงียบๆเลยอะ อาจจะคล้ายๆแถว ดี ซี แหละมั้ง มีฝั่งที่เป็นแบบจอร์จทาวน์ แล้วก็มีฝั่งที่เป็นแบบ downtown ดี ซี ก็อาจจะวุ่นวายไม่เหมือนกัน ฝั่งที่เป็นจอร์จทาวน์ก็เป็นบ้านคนเป็นอะไรอย่างนี้ แถวนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันอย่างนั้นมั้ง เราจะถึงแล้วอีกสองนาที แต่เงียบมาก นี่มีป้าย stop ต้องหยุด ไม่ว่า stop แล้วยังขับไปบ่ได้เด้อ อยู่นี่บ่ได้เด็ดขาด ก็มาถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเราซื้ออะไรไว้ ว้า อากาศดีนะ กลิ่นทะเล อ๋อ แถวนี้เขาอยู่บ้านติดทะเลกันนี่หว่า เขาบอกว่าเขาเอาไว้หลังรถ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว อืม เขามี ที อาร์ ดี Pro ด้วย ที่เรามาเอาคืออันนี้ ที่เขาถอดออกจากรถของเขา นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นรถเรา เอาไปขึ้นรถเราดีกว่า เดี๋ยวกลัวมันรบกวนบ้านเขา สวยมาก หายากมากนี่ ขับมาเอาตั้งห้าชั่วโมงแล้วเนี่ย อย่างไกลเลย คือมันเป็นไอ้ที่กันแมลงข้างหน้า นี่ ของแท้ มีตราโตโยต้าด้วย นี่แหละ ที่เราตามหา นี่ อะไรยังไงนี่นะทุก ก็โอเคละ เดี๋ยวเราเอาเก็บใส่ลังน้องสมคิดแล้วก็ขับรถกลับบ้านกัน ไว้ไปเจอกันอีกทีตอนถึงบ้านเลยแล้วกันไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ น่าจะมีแค่ขับรถยาวๆเลย ไว้ไปเจอกันที่บ้านนะครับ สภาพดู พอวิ่งตอนกลางคืนไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะแมงเต็มกระจกไปหมดเลยอะ ดูข้างหน้าดิ มีแต่แมงแมงแมงเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องมาล้างออกอะดูดิ สภาพ มองกระจกตรงนี้ยังมีเลยอะ มันจะกรอบประกอบเข้าไปตรงนี้ของรถนะ จะทำให้เพิ่ม กันหินกันอะไรเวลาเราวิ่งทางไกลแมลงหรือหินก็จะไม่ค่อยโดนหน้ารถเรานี่แหละ แล้วทำไมมันถึงหายาก ของที่เป็นของโตโยต้าเลยเนี่ยเห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นคำว่าโตโยต้าไหม คือของที่เป็นศูนย์ของศูนย์โตโยต้าเลย มันเลิกผลิตไปตรงตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เราไม่สามารถหาซื้อของใหม่ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงยอมขับรถถ่อไปจนถึงนิวยอร์กเพื่อที่จะไปเอาไอ้เจ้าสิ่งนี้มา เพราะว่านี่เห็นไหมมันมี part number บอกเป็นของ Toyota โฟร์รันเนอร์ เลย ซึ่งอันเนี้ยที่เราหาแล้วแถวบ้านเราไม่มีเลย เราหาแบบ หาเยอะมากแต่มันไม่มีเลยเว้ย แล้วเราไปเจออยู่แบบที่นิวยอร์กเราก็เลยลงทุนถ่อขับรถเพื่อไปเอามา เพื่อจะมาใส่ข้างหน้ารถเรา นี่ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้ว บาย.